รักษาจิต ตั้งมั่น รักษาจิตตั้งมั่น รักษาจิตตั้งมั่น เพราะว่าการรักษาจิตที่ตั้งมั่นนั้น ก็จะทำให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ในอารมณ์ ที่เกิดดับ ใน รูป ที่เกิดดับเวทนาที่เกิดดับสัญญาที่เกิดดับสังขารที่เกิดดับวิญญาณที่เกิดดับ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เกิดดับ จิตตั้งมั่นก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็ไม่ไปยินดีพอใจเพลิดเพลินรักใคร่หรืออยากในอารมณ์เหล่านั้น จิตตั้งมั่นแล้วด้วยดีนะครับรักษาไว้ รักษาจิตที่ตั้งมั่นนะครับต้องรักษาไว้ อย่าหลงอย่าลืมอย่าเผลออย่าพลั้งอย่าพลาด เปรียบเหมือนเราขับรถอย่าเพลินนะครับอย่าเพลินต้อง ตั้ง นะครับต้องตั้งสติตั้งสมาธิ ตั้งจิต นะครับรักษาจิตที่ตั้งมั่นไว้ นะครับไม่วอกแวกนะครับเวลาเกิดฉุกเฉินขึ้นมา เกิดการปาดหน้าหรือว่าเบรกกระทันหัน นะครับหรือว่าอุบัติเหตุ เราจะได้ หลบหลีกแก้ไขได้ทัน นะครับได้เบรกทัน แต่ว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกความนึกคิดเนี่ยเรื่องของธาตุขันธ์อายตนะเนี่ย เป็นเรื่องอารมณ์ของโลกนะครับเราก็ต้องตั้ง นะครับ ดีๆนะครับต้อง รักษาจิตที่ตั้งมั่นนะครับต้องให้จิตตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เหมือนเราเดินต้องเดินอย่าให้ล้ม นั่งก็อย่าให้ล้มยืนเดินก็อย่าให้ล้ม หรือว่าวิ่งก็อย่าให้ล้ม เพราะถ้าเรานั่งแล้วล้มยืนแล้วล้มเดินแล้วล้มวิ่งแล้วล้มเนี่ยนั่นแสดงว่าจิตไม่ตั้งมั่นนะครับ การที่เรามีจิตตั้งมั่นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ล้มไปกับ อารมณ์ที่มายั่วยุมากระตุ้นมาเร่งเร้ามา ผลักดันหรือว่ามาครอบงำเราจะได้หลบหลีกทัน จะได้ไม่ปิดบังญาณทัศนะ นะครับญาณทัศนะจะได้ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่ตลอดเวลา standby ออนไลน์ตลอดเวลาทำให้เราไม่พลาดที่จะละระวังนะครับ กิเลสต่างๆนะครับ ที่มาพบมาเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือว่าอารมณ์ กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาที่กำลังเกิดขึ้นเป็นเกิดจากรูปเกิดจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็จะได้ไม่อุปทานไม่อวิชชาไม่ตัณหาในธาตุในขันธ์ นะครับไม่ไปยินดียินร้ายไม่ไปหวั่นไหวไม่ไปเอะอะอะไรอะไรนะครับ จิตตั้งมั่นแล้วก็รักษาที่จิตที่ตั้งมั่นไว้ดีๆ รักษาจิตตั้งมั่นทั้งหลับและตื่นทั้งวันและคืนตลอดวันตลอดเวลาทุกขณะ อย่าเผลออย่าเพลินนะครับ รักษาจิตที่ตั้งมั่น นะจะได้ไม่เสียศีลไม่เสียสัตย์ นะครับไม่เสียสมาธิไม่เสียปัญญานะครับไม่เสียทรัพย์ ไม่อย่างนั้นมันเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจ นะครับ เสียทรัพย์นะครับ เสียทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจิตไม่ตั้งมั่นแล้วมีแต่เสียนะครับ มันจะหมกมุ่นผูกพันยึดติดยึดถือยึดมั่นมันจะไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา จะไปเพลินไปเผลอไปพลั้งไปพลาดไปเพ่งไปกำหนดไปพิจารณา ผลสุดท้ายญาณทัศนะไม่ได้ทำงาน นะครับมันก็เอาไม่อยู่นะครับมันไม่ยึดไม่จบไม่เคลียร์ไม่คลายไม่หลุดไม่พ้นไม่ว่างไม่ดับไม่เย็นนะครับเราก็เลยจึงจำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้องรักษาจิตตั้งมั่น ไว้ให้ดีเพื่อที่จะมีญาณทัศนะความรู้เห็นตามความเป็นจริงเพื่อจะได้เกิดวิชาเกิดวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะความไม่กำเริบแห่งใจนะครับจะได้ว่างได้ดับได้เย็น ได้ไม่ติดขัดข้องคาอยู่ในอารมณ์ อยู่ในความคิดความนึกความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการความอยากความปรารถนา หวังในวัตถุสมบัติทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของ คนสัตว์วัตถุเรื่องราวต่างๆอดีตปัจจุบันอนาคต จะได้ไม่ต้องกังวลหวังไม่ได้ห่วงไม่หวง ไม่หึง ไม่แสวงหาไม่ดิ้นรนไม่ไขว่คว้าไม่รอคอยไม่คาดหวังอะไรนะครับ จิตตั้งมั่นนะครับก็รักษาจิตตั้งมั่นไว้ดีๆ รักษายิ่งกว่ารักษาสัญญา นะครับไม่อย่างนั้นมันติดสัญญา นะครับไปติดสังขารปรุงแต่งไปติด วิญญาณการรับรู้ไปติดเวทนาความสุขความทุกข์ความดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายไปติดรูปคือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของรูปก็จะทุกข์อีก ก็เลยจิตตั้งมั่นรักษา จิตตั้งมั่นไว้ ครับเราอย่าลืมว่าเราอยู่ในโลกอยู่อาศัยโลกสมมุติอยู่ต้องพบเจอรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณธาตุขันธ์นะ โลกเนี่ยมันเป็นทุกข์ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจะทุกข์ไปกับโลก คืออารมณ์คือความรู้สึกคือความนึกคิดคือความรู้ความเห็นความเข้าใจคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ฉันก็เลย จิตตั้งมั่นรักษาไว้นะครับรักษายิ่งกว่าชีวิต รักษายิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง ยิ่งรักษายิ่งกว่ารักษาเวลา รักษายิ่งกว่ารักษาสัญญารักษายิ่งกว่ารักษาสัจจะ นะครับ จิตตั้งมั่น นะครับรักษาจิตตั้งมั่นไว้ รักษาจิตตั้งมั่นก็จะเป็นการรักษาศีลด้วยนะครับรักษาสติ รักษาศรัทธารักษาความเพียรรักษาสติสมาธิปัญญาไปด้วย เป็นการทำให้ไม่สูญเสียไม่รั่วไหล ไปกับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางความคิดการพูดการกระทำ ไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาสไม่เสียจังหวะ นะครับจะได้รู้เห็นตามความจริงจากคิดพูดทำอะไรจะช่วยใครก็จะไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทไม่อิจฉาหึงหวงริษยาจะได้ไม่ตระหนี่ไม่รักโลภโกรธหลงจะได้ไม่กำหนัดขัดเคือง นะครับจะได้ไม่ ฟุ้งซ่านจิตตั้งมั่นรักษาไว้ รักษาจิตตั้งมั่น จะได้หมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ นะครับจะได้ไม่ปีปัญหาจะได้ไม่มีเรื่อง จะได้ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง นะครับจะได้ไม่วุ่นวายไม่หวั่นไหว จิตตั้งมั่นนะครับรักษาจิตตั้งมั่นไว้จะไม่ได้ห่วงหน้าห่วงหลัง จะได้ไม่กังวลหวังอะไร จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบเย็น มีความสุขมีความผ่อนคลายไม่เครียดไม่เก็บกดไม่กดดัน นะครับไม่เมอไม่เผลอ นะครับ จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นไว้อย่าลืมนะครับจิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่น นะครับจิตตั้งมั่นไว้แล้วก็รักษาจิตตั้งมั่นไว้ เหมือนเรา พออ่านออกเขียนได้เราก็ต้องทบทวน การรักษาจิตตั้งมั่นก็เป็นการทบทวน นะครับทวนหมายความว่าคอยทบทวนอยู่เสมอเดี๋ยวลืมเราสวดได้ นะครับเราก็ต้องคอยท่องคอยสวดอยู่ไม่อย่างนั้นมันจะลืม การที่จิตตั้งมั่นเราก็ต้องคอยรักษาไว้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะลืมรักษามันก็จะสูญเสียสูญหายนะครับมันก็จะสลายไปมันก็จะหมดไปแล้วผลสุดท้ายก็ไม่มีเครื่องใช้ เครื่องมือเขาเรียกเครื่องมือจิตตั้งมั่นเป็นเครื่องมือที่จะให้รู้เห็นให้ญาณทัศนะได้ทำงานตามความเป็นจริงในสังขารที่ไม่เที่ยงสังขารที่เป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายที่เป็นอนัตตาจะได้ไม่ยึดไม่อยากไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับโลกกับสมมุติกับมายากับการเป็นจริงในโลกจะได้รู้อริยสัจสี่จะได้รู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งทำมรรคพรหมจรรย์ให้จบนะครับ จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นดีๆ นะครับรักษาจิตตั้งมั่นดีๆเหมือนรักษาทรัพย์เหมือนรักษาชีวิตเหมือนรักษาดวงตา นะครับรักษาชื่อเสียง มันจะรักษาไว้ได้ทุกอย่างถ้าจิตตั้งมั่นถ้าจิตไม่ตั้งมั่นไม่ได้รักษาจิตที่ตั้งมั่นมันจะเสียศีลเสียสมาธิเสียสัญญาเสียสัจจะ เสียศีลเสียธรรมเสียมรรคเสียผลเสียนิพพานไปด้วย นะครับเสียลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารเสียหมดเสียทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในชีวิตที่มีอยู่ เสียลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารแต่ถ้าเรา จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นไว้เราจะได้ทุกอย่างได้ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ได้ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน ได้เมตตาได้ความรักความเอ็นดูความสงสารได้ความดีได้บุญได้กุศล นะครับ รักษา จิต ตั้งมั่น นะครับรักษาจิตตั้งมั่นไว้ เมื่อรักษาจิตตั้งมั่นไว้ตลอดทุกขณะ ทุกขณะจิตทุกขณะทุกเวลา ได้ไม่กระทบกระเทือนจิตใจจะได้ไม่กระเทือนอารมณ์จะได้ไม่สะเทือนสมองจะได้ไม่สะเทือนความรู้สึก จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นไว้จะได้ไม่เสียใจไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่าน นะครับไม่ กลัวไม่กังวลไม่อคติไม่ลำเอียง นะครับไม่หิวไม่กระหายไม่เร่าร้อนไม่วุ่นวายไม่มีเรื่อง กับโลกกับธรรม จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นไว้ดีๆนะครับชีวิตจะได้สะอาดสว่างสงบเย็นชีวิตจะได้เกิดสันติสุขจะได้ไม่มีหนี้ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องไปโรงพักไม่ต้องไป เที่ยวหลบหลบซ่อนๆ จะได้ไม่ต้อง วุ่นวายกับใครจะได้ไม่มีปัญหากับชีวิต จิตตั้งมั่นนะครับจิตตั้งมั่นก็จะสงบมีความสุขมีความเยือกเย็นมีความผ่อนคลาย มีความสบายนะครับชีวิตก็จะปลอดโปร่งโล่งเบา ตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม นะครับก็จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ถูกครอบงำด้วยเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการสวดการสร้างการเผยแพร่การปฏิบัติไม่ถูกครอบงำด้วยเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารไม่ถูกครอบงำด้วยความทุกข์ นะครับ จิตตั้งมั่นรักษานะครับจิตตั้งมั่นรักษาจิตที่ตั้งมั่นไว้เป็นการรักษาความดีรักษาความถูกต้องรักษาสมาธิเป็นสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นนะครับรักษาจิตตั้งมั่นไว้นะครับจะได้มีญาณทัศนะ กว้างขวางไร้ขอบเขตออนไลน์ตลอดเวลานะครับจะสื่อสารสัมผัสสัมพันธ์กับมนุษย์เทวดาพรหมมาร นะครับได้อย่างทันท่วงทีอย่างกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วนะครับลื่นไหล นะครับ จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่นนะครับรักษาจิตตั้งมั่นอยู่กับการรักษาจิตตั้งมั่นไปไหนก็รักษาจิตตั้งมั่นไว้ทำอะไรก็รักษาจิตตั้งมั่นไว้จะไม่เหนื่อยไม่เบื่อไม่ท้อไม่หมดกำลังใจไม่สิ้นหวังจะได้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่มีโทษไม่มีเวรไม่มีภัย นะครับจะได้ชัดเจนแจ่มแจ้งจะได้คลี่คลายผ่อนคลาย นะครับจะได้ไม่มีเรื่องกวนใจนะครับจะได้ไม่มีใครทำลายสุขภาพจิตได้ นะครับจะได้ไม่เหม่อไม่ซึมไม่เศร้าไม่เซ็งไม่เบื่อไม่เหงาไม่ว้าเหว จิตตั้งมั่นรักษาจิตตั้งมั่น นะครับโดยการ รู้ลมหายใจนะครับรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม จิตตั้งมั่นแล้วก็จะเป็นสักว่ากายสักว่าเวทนาสักว่าจิตสักว่าธรรม สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบสักว่าธาตุ นะครับจิตตั้งมั่นนะครับไม่ติดอารมณ์ไม่ติดความรู้สึกไม่ติดความคิดไม่ติดความรู้ความเห็นความเข้าใจ ว่างตลอดวางตลอดปล่อยวางตลอดรู้สึกตัวตลอด นะครับหลุดพ้นตลอดไม่ติดขัดข้องคาผ่านมาผ่านไปทะลุทะลวงปลุกโปร่ง ลุโล่งตลอดโพล่งตลอดจ้าตลอด จิตตั้งมั่นรักษาไว้ดีๆอย่าให้ขาดอย่าให้สูญอย่าให้หายอย่าให้หมด นะครับ รักษาจิตตั้งมั่น